สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ วันนี้มาทานหมูกระทะวาสนา หมูกระทะ มาจาก
เอ๊ะหนูให้ช่วยแม่
มาจาก ไปไหว้พระแม่อุมาที่สีลม
ข้าวมันไก่อะ
อยู่กับพี่จีจี้น้องเองจี
แก้วเบียร์มันไม่สะใจเนาะ
้
แก้วเบียร์แบบ
พี่ตัวเล็ก
อ๋อพี่ตัวเล็ก
มากับพี่แองจี้นะคะ แล้วก็มากับพี่จีจี้พี่ตัวเล็กนะคะ
เออ
เจ้าเดิมนะ
present ว่าร้านนี้เด็กเสิร์ฟหล่อนะคะ น่ารักเนาะ
เชียร์ค่ะ กินเชียร์ค่ะ
เออ
เชื่อ
เชียร์ค่ะ
อ่ะว่าแล้วเขาอุตส่าห์มาเสิร์ฟเห็นไหม เราก็ต้องให้ทิปเขาก่อนเลยอันดับแรกด้วยมารยาท
อ๋อแม่
เอาลูกจ่ายยี่สิบบาทมาโชว์หน้าหน่อย
แม่แย่งของเรากินนะ
หล่อมากเห็นไหมก็ให้ไปยี่สิบบาทก่อน เออ
มาทานด้วยกันนะคะ
เพราะว่าคุณแม่รวยมาก
อร่อยไหมอร่อยไหม
จบ
อร่อยไหม
อะไรแม่บำรุงเลือดมาก
นี่เหรอ
กินหน่อยที่หิวแล้ว
อย่าพึ่งนะให้มันสุกก่อนนะ
หูดับได้นะไม่ได้นะ
เออ ไม่ได้ อย่า
ทำ
เปล่า
รีบ
ไงอ่ะทำไงเนี่ยน้องอันนี้ไง
หรอก
อย่ารีบนะคะ
มาละมาละ
แล้วพี่มาแล้วแม่ระวังแบบนะ
สุกหรือยัง เออนี่พวกหูดับนี่นะ
เอามานี่มา
หูดับ อ๋อตับมันได้พี่เจ๊
แต่ไม่ได้มันควรจะกินเชื้อโรคมันไม่ตาย
ไม่ให้มันสุกก่อนนะ
ไม่
จริงจี้เดี๋ยวนี้เชื้อโรคไม่ตายพอเราอายุเยอะๆอะ
อย่ารีบร้อน
แม่มา
เราก็เชื้อโรคยิ่งกว่า
นางนี่มันแข็งแรง
วีนัทเหรอ
อืม
วีนัทก็แข็งแรงอยู่แล้ว
ปัก อันนี้ลาบดิบคุณนะก็ไปกินกับนี่น้องแม็ก
น่าจะกินนะ
กินไปแล้วสองคำเลยปักกับน้องแม็ก
น้องนะ
น้องแม็กกินลาบดิบแบบลู่อะแม่
เออเขากินแบบนั้น
ใช่ก็กินก็คนเหนือ มันเป็นภาษาบ้านเขาไงพี่ติ๊ก
อยากนะ
นี่
กินไปแล้วสอง
กินไปเรื่อยอยู่ใน YouTube อยู่
เอาเหรอไว้ตายแล้วโป๊ะแล้ว
ให้เกียรติฉันด้วย
กินเรื่องอยู่ไหน
ไม่หมายถึงว่าเขากินลู่ได้ หนูก็กิน หนูกินจุนู่น
โอ้ไม่น่ากินนะพี่โบไม่สะอาด
ใช่ครั้งแรกในชีวิตที่กินจุ แต่ว่าก็ก็ไม่กินแล้ว แค่ลองไงว่าเป็นยังไงไง
กินกุ้งดีกว่า สุกง่าย
เออ ยัง
ไม่ได้เลย เรียกเขามาดูใหม่
เติมผ่านนี่เนาะ
อย่ามาเตานี้นะ
เตาไม่สุกเลยอ่ะ เนี่ยตอนได้กินไปลายกินไปหมดแล้วว่า
วีนแล้ว
ดีแล้ว
ไม่ได้วีนบอกว่าเตามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
วีนแล้ว แม่วีนแล้วลูก
น้องคะมาดูไฟให้อินฟูหน่อยค่ะ
หนึ่ง
โอ้อ่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ตะเกียบไปมาแล้วอะ
ไฟดับเหมือนอิน ไฟไม่แรงไง
ตะเกียบไปมา
มากเลย
ถ้าใครจิ้มมาเตานี้
แล้วอะ
เอาเราก็นะไม่เป็นไรหรอก
อย่านะอย่านะ
ไม่ต้องเป่าแม่เอาเอาแม่เป่าเลยเอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้
อย่านะ
นะระวังจะลวกแม่นะไปยกให้กันนะแล้วก็ลวก
บอกไม่ได้เดี๋ยวมันฟุ้ง จะเกงอีกนะ
เนี่ย อันนี้เตานี้เตานี้อันนั้นสุกแล้ว
เอาแล้วนี่จ้ะ
เดี๋ยวสิเตาเนี้ยไปชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่เดือดเลยอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ยังไม่ถึงใจเย็นค่ะ
เออเนี่ยทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
โอ้ นี่นะคะ กล้องมันตั้งไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีนี่นะคะ
โอ้ทำไมมันไม่ร้อนอ่ะ งง
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
อะไรนะ อะไรเยอะนะ อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ ไปเลยค่ะ
เขาว่าอะไรเยอะนะ
กินไปเยอะ
เกี่ยวอะไรกับซุปล่ะ
ก็เป็นคนเทเองอ่ะพี่จี้อ่ะ
มันเยอะแต่ก็ว่ามันไม่เกี่ยวซุปเนาะ
ไม่เกี่ยวหรอก
เออ มันต้องอยู่ที่เตาปะ
ฝุ่นมันเยอะข้างใน เออ
แม่หนูขอกระดาษทิชชู่หน่อยสิ
ส้มตำทำไมยังไม่ได้อีกอะ
รอก่อนแม่
ใจเย็นแม่หิวใช่ไหม
แม่แม่หิวแหละ
หิวสิ
แม่ค้างตึง
ก็หิวไม่ก็อยากกินส้มตำไง
แม่ค้างตึงมาจากข้าวมันไก่ใจเย็นแม่
ใช่เพราะมันก็ต้องน่าจะได้แล้วไง
อืม
ส้มตำอะ
คนอื่นเขาหมุบหมับหมุบหมับแล้วอะ
โอ
ลูก้ค้าไม่ได้มีแค่เราค่ะ
นี่ไงส้มตำมาแล้ว
มาหรือยังแม่
มาแล้วนั่นนั่นส้มตำมา
มายัง
แม่เอามาสิเร็ว
แล้ว เออ
อะไรอะ อย่าเพิ่งไปตัก
มาแล้วนี่ตรงกลางเลยตรงกลางเลยเธอใช่ไหม
ช้อนกลาง
เอาตรงนั้นเธอวางไว้ตรงนั้นนี่ฉันอุตส่าห์แยกโต๊ะให้เธอแล้ว
อุ้ยน่ากินจังเลยอะ
เธอก็ไม่เข้าใจอะ
คือตำอะไรมัน
ทำเส้นเล็กมาเลยจ้า
ตามเส้นเล็ก
อ๋อเหรอ
ช้อนกลางตรงไหนใส่เข้าไปก่อนได้ไหม
มันเราอุ้ยทำไม พูดไอเดีย
ใส่เข้าไปเลยจ้า
ผักต้องลวกใช่ไหมแม่
นี่ไงช้อนกลางในถ้วยอะพี่ติ๊ก
นี่นะช้อนกลางจ้า
เออ
ว้ายอะไรเนี่ย
ผักต้องลวกด้วยใช่ไหมเนี่ยแม่
โอ้ไปเลยจ้า
อืมอร่อยจังเลยอะ อร่อยจังเลยอะ
แม่หิวข้าวหรือเปล่า
อร่อยมาก
น้องมีข้าวมันไก่ไหมจ๊ะ
ข้าวเหนียวหน่อยได้ไหมจ๊ะ
แม่ถามแม่แม่น้องมีข้าวมันไก่ไหมแม่
อืม อร่อยนะ
เออน้องทำไมไม่มีข้าวเหนียวขอข้าวเหนียวสักถ้วยได้ไหม
มีข้าวเหนียวไหมคะ ขอข้าวเหนียวถ้วยหนึ่งครับ
ไม่ได้เจอหมูยอมาเลยอะ
น้องเขาไปไหนแล้ววะ
อร่อยมาก
โอ้ยกระดูกหมูนี่อร่อยอะ
ต้องสั่งอีก
ใช่ใช่เขามาจากร้านไหนอะ
น้องก็นี่แหละ นี่ไงสั่งเลยดิ
คุณแม่หนูจะสั่งข้าวเหนียวจากใครได้บ้างอะคะ ร้านส้มตำเขาอยู่ไหนฮะเขามาจากไหนฮะ
นี่ก็เอาข้าวเปล่าเลยเหรอคะ
วะ
แม่เอาข้าวเปล่าไหม
โอ้คุณแม่ขอบคุณนะคะแล้วขอบคุณมากค่ะ
เอาข้าวเปล่าไหม
อืมแล้วนี่มาจากร้านไหนฮะเนี่ย อร่อยเอาอีกจานได้ไหมคุณแม่เขาจะว่าเราไหม
เขาจะว่าเราไหม
ว่าน่ะไม่ว่าหรอก
กระเทียมรสเนาะ
ให้เขาทอดได้เยอะหน่อยเถอะคุณแม่ขามีอยู่สามชิ้นเอง
อร่อยเนาะ
อืมเอาคนนี้เหรอฮะ
อืมแม่
อ๋อแม่บอกเขามาแล้ว นี่เอาอย่างนี้อีกจานได้ไหมทำไมเธอให้มาน้อยจังเลยกระดูกหมูมีอยู่สามชิ้นเองกระดูกหมูอีกจานหนึ่ง
ขอกินกุ้งสดอันนี้กุ้งของเขานะ
นะคุณแม่นะมีอยู่สามชิ้นหมดละอืม
อะไร
ยังไม่ลงกระเพาะเลย
ไปเตาอื่นเลยค่ะ อย่ามาเตานี้ค่ะ
อืมน่ารักมาก
อ่ะ
ได้สิคะ
แม่บัวเหี้ยมันว่าให้แม่อีกละ
โอ้สาวมาให้พี่ขอบคุณนะคะ
ให้ก่อนเลย
น่ารักจังเลยจะเก็บเงินเลยไม่ก็ได้นะคะ
ไม่เอาจะเอาลูกใหญ่ๆอ่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่มีสิทธิ์ คุณไม่มีสิทธิ์ค่ะ
มันมันตีบแล้วนะแม่
จี้หน่อยไหมสงสารเพื่อนกลัวหิวอ่ะควรจะมีแป้งต้องนิดมาอายุเยอะๆอะ
เอ อ ป้ามา
ก็ไม่เอาค่ะ น้ำตาลค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
เกี่ยวอะไรกันนะแม่ตกตกตกเกี่ยวอะไรกันนะแม่
โอ้ยตายแล้ว
เกี่ยวอะไรกันเหรอแม่
อะไรอะทำไมแหนมทอดมีอยู่ชิ้นเดียว
แม่
มากเลยอะชอบใหม่เนาะโอ้ยตายแล้ว
อร่อยไหม
ตำเส้นเล็กอะไรอะงงมาก เส้นเล็กคืออะไรอะ
สงสัยแม่ขี้หิว
หิวสิโมโหวีน
หิวสิโมโหไม่ได้กินข้าวมันไก่ไง
วีนแล้วก็แล้วกันนะวีนแล้วหนึ่ง
เออว่ะไม่ใช่มันเตามันต้องมาเรียกให้เขามาอ่าถ้าไม่ถ้าไม่เรียกแล้วมันก็ไม่ใช่
ถ้าหล่อนชวนฉันไปกินข้าวมันไก่นะฉันว่าป่านนี้ฉันยังไม่ได้กินนะตอนเนี้ย อะไรวะยี่สิบสามสิบยี่สิบเจ็ดนาทีฉันพุ่งตรงไปเลย
แหนมข้อไก่
เอ้า
เออแหนมข้อไก่ไหนบ้างเกิดมา
กลัวคุณแม่ไม่อิ่มนะคะ
มาครับ
เอาไก่บ้างเถอะนะ
กลัวคุณแม่อิ่ม
โอ้ยแหนมข้อไก่ตายห่าแล้วทางผิด
หยิบแล้วเห็นไหมล่ะติ๊กมาเร็ว
เอาไปอันไหนก็ไก่อันไหนดีแล้วไม่ได้ลืมอันนี้มัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะน้อง
แม่แม่สั่งไปใหม่
อันนี้ก็นึกว่าไก่นะคะ
ไม่ใช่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 
ไม่เอาเนี่ย
เมื่อกี้แม่สั่งไปแล้ว
แหนมอย่างนี้นะ สั่งไปแล้ว อย่างเงี้ย
เนี่ยแม่
ขอกินปลาหมึกหน่อยเถอะวันเนี้ย
กระดูกหมูทอดไม่ใช่แหนมข้อไก่
แหนมข้อไก่ด้วยก็ได้
สั่งแล้ว ไม่เอาไม่อร่อย อร่อยเหรอ
อร่อยแหนมข้อไก่
พี่ติ๊กก็จะกินแม่
อ่ะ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 
เอาไม่เอาเอาแหนมข้อไก่อันหนึงแล้วกระดูกอันหนึง
แม่ก็
อืมกระดูกเขาไปกระทอดแล้วเมื่อกี้เอาแหนมข้อไก่เพิ่มอีกอันหนึ่งไม่ต้องมีอะไรติดที่ตาเหมือนกาวอ่ะ
โอ้ยตามดาว
อร่อยจริงเนาะวาสนาหมูกระทะนะฮะ น่ารักมาก
เออแม่เป็นไปได้ไงแม่แม่ไม่ดื่มแล้วเนาะแอลกอฮอล์เนาะแม่เก่งจังเลยค่ะ
วันนั้นเราก็ให้ฉันกินไวน์อยู่นะแล้วมันขมไง
ไม่แค่สองชุด
มันขม มันเหม็นอ่ะ
วายไม่เลิศ
อืม
วายแม่อร่อย
วายนานเลย
จริงนะเหม็นนะ
ไม่เลิศ
วายแม่อร่อยพี่พี่วีนัท
วายเรากินวายแบบนานแล้ว
ใช่วายแม่อร่อย
จริงๆมันต้องมีแบบ
ว่ายนานสิดีมาก
มันต้องหวานลิ้นสักนิดนึงนะหนูนะ
คลิปนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่ๆเข้ามารับชม
มันเหลืองแล้วที่
ขอบคุณค่ะ
กดติดตามนะคะ
นานโคตร
TikTok หน่อยไหม
ไม่รู้ว่ามัน.